ไปได้ทั้งเรียกว่าเป็นเป็นใจกลางของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ ตั้งแต่ของ เรียกว่าประวัติศาสตร์นะครับของกาญจนบุรีเลยนะครับ ผมเรียนว่า มันเป็นการร่วมมือร่วมใจกันทั้งระบบนะครับโดยหน่วยงาน ทั้งราชการทั้งท้องถิ่น ยาวไปจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ตรงนี้แต่ผมอยากจะให้มองว่ามันเป็นหัวใจเดียวกัน เพราะว่าตรงนี้มันทั้งอาณาบริเวณนะครับ ตรงนี้มันจะมีทั้ง วัดใต้ มีในเรื่องของ ชุมชนปากแพรกเรียงแล้วมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วทางทางส่วนราชการคนอาจจะได้บันทึกไว้นะครับ ว่าวันนี้เราร่วมมือกันอย่างไรนะครับ โรงงานกระดาษนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับมอบไปแล้วนะครับ แล้วการบริหารส่วนจังหวัดเองก็ตั้งเพื่อที่จะปรับโรงงานกระดาษให้ประชาชนได้ เข้าไป ศึกษาได้ท่องเที่ยวนะครับ ยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัด ซึ่งซึ่งได้ เราทางสำนักงานโยธาธิการจังหวัดตอนนี้กำลังทำนะครับ ท่านก็คงเห็นว่ามีบล็อกริมริมฝั่ง นะครับ ด้านด้านนู้นนะครับ ก็ก็ลงมือแล้ว แล้วก็ งบของ เลื่อนเข้าไปจอดในบึงบัวนะครับ ที่ที่อยู่ด้านด้านในนะครับ บ้านเมืองของเราจะดีขึ้นในภาพรวมนะครับ เพราะนั้น ตรงนี้ผม